สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสองแอคคอร์ดมือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะข้ามฝั่งมาฝั่งสุวินทวงศ์นะฮะซอย สี่สิบหก นะครับนะบริษัทเพชรยนต์นะอีกหนึ่งสาขานะครับแล้วก็วันนี้มีรถ turn เข้ามาใหม่นะสำหรับตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะไม่จำเป็นต้องดูให้จบคลิปนะฮะโทรหาผมตอนนี้ได้เลยพี่ปี สองพันสิบสาม นะฮะได้เป็นสีนี้นะฮะเลขไมล์แสนห้านะครับนะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับนี่โอ้โหรถสวยกิ๊บรถบ้านนะคันนี้ลูกค้า turn เข้ามานะครับใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะบอกราคาเลยแล้วกันนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะนะครับคันนี้ด้วยพี่นะโอ้โหกิ๊บจริงๆเจ้าของเดิมใส่จอยดอยมานะแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกเขาจะปรับเบาะเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะนะครับเจ้าของเดิมหุ้มเบาะมาใหม่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับด้านหลังสวยหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีชนนะสวยจริงพี่คันนี้ให้ไวแล้วกันนะนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะฟิล์มน่าอยู่ประมาณหกสิบนะครับผมนะสีเดี๋ยวมีเพี้ยนนิดนึงนะเดี๋ยวปรับแต่งให้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่สีตรงนี้นะฮะนี่มันเพี้ยนอยู่นิดนึงนะครับใครหารุ่นนี้อยู่ให้ไวแล้วกันนะภาษีพรบหมดปีหกเก้านะฮะกุมภาพันธ์หกเก้าครับยาวๆไปเลยพี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ดีรุ่นหนึ่งนะฮะวันก่อนปีสิบสามเหมือนกันนะฮะเป็นสีดำนะฮะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณลูกค้านะฮะเป็นข้าราชการตำรวจนะครับนะซื้อไปนะซื้อสดไปเลยนะครับคันนี้ก็อีกคันหนึ่งเพิ่งเข้าใหม่นะสีบรอนซ์หาอยู่ให้ไวแล้วกันนะใครไม่ทันคันนั้นนะครับดูคันนี้ให้จบนะนะครับแล้วก็ทักมาผมได้เลยนะช่องทางเบอร์โทรนะฮะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดแล้วก็ช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับ at sign นะฮะหกหก บี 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 พี่นะครับนะหกหก บี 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 หก สองตัว บี สามตัวทักกันเข้ามาได้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนี้ครับ มาต่อในส่วนของภายในกันนี้กันนะครับนะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะผมอยู่ในโซนช่างนะครับในส่วนของด้านหลังนะฮะของซอยของสาขาสี่สิบหกนะฮะสุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่รถจอดเต็มเลยพี่แล้วก็ด้านหลังภายในตัวรถนะฮะนี่นะฮะเจ้าของเดิมหุ้มเบาะมาใหม่นะครับนะเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับมีมาให้เจ้าของเดิมหุ้มเบาะมาใหม่นะนี่สีเป็นคล้ายๆเป็น สีเบจนะครับแล้วก็สีดำ two-tone นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะหุ้มมาใหม่ไม่ใช่หุ้มละเขาเรียกอะไรเป็นอ c เซสซอรี่ที่คลุมตัวพวงมาลัยนะฮะมีมาให้แล้วก็แผงประตูนะครับนี่โอ้โหกิ๊บจริงๆพี่คันนี้นะครับให้ไวแล้วกันนะราคาดีสุดแล้ว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้างมาล้านสองล้านสามนะคันนี้นะครับจุดเชื่อมต่อสวยนะกระจกเดิมโตต้านะครับนะ soft touch เดิมลายไม้เดิมนะฮะไม่มีแตกนะนะครับไม่มีลอกด้วยนะกระจกขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานนะฮะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะมีมาให้จากบันได scuff plate อยู่ในสภาพสมบูรณ์เจ้าของเดิมใส่ตัวยางเอาพยางรองพื้นนะที่เป็นตัว diamond cut นะฮะมีมาให้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวนั่งแล้วก็สตาร์ทกันเลยกุญแจเดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึงว่ามีมีสำรองไหมนะฮะว่ามีสำรองไหมนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นแจ้งไว้หนึ่งดอกก่อนนะฮะแจ้งไว้ดอกเดียวนะนะครับแจ้งไว้ดอกเดียวนะครับ นะฮะเดี๋ยวถ้าผมเช็คอีกทีใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับมาดูหน้าจอปึ๊บ เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นโลไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะครับไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะนะครับก็สภาพไปนี้นะครับประมาณนี้ด้านนอกอุณหภูมิสามสิบสี่นะฮะมีบอกอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนาฬิกานะครับมีมาให้เจ้าของเดิมใส่ Android มาให้นะจอใหญ่เลยน่าจะประมาณสิบนิ้วนะฮะมีกล้องถอยให้ด้วยนะหนึ่ง สอง สามปุ๊บ นี่เดี๋ยวรอกล้องทำงานอ่านี่นะโอ้โหมินิ iPad เลยพี่ผมบอกเลยนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อในตัวของระบบ Android ทั้งหมดนะครับนะแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะฮะแอร์ปรับแยกซ้ายขวา ด้านล่างตรงนี้เป็นด้านเป็นม่านไฟฟ้านะนะครับ แล้วก็ที่ เขี่ยบุหรี่นะครับที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยประมาณนี้นะฮะรถรุ่นเก่าๆยังมีอยู่นะสำหรับโฉมนี้นะฮะปีสิบสอง สิบสามตรงนี้ตกแต่งลายไม้หมดเลยนะฮะแล้วก็ที่ใส่แก้วนะครับหัวเกียร์สวยนะฮะตำแหน่งเกียร์ชัดเจนนะฮะ P R N D S ในโหมดของ manual นะโหมดสปอร์ตครับผมนะฮะตรงนี้มีที่เสียบชาร์จเพิ่มเติม Power Outlet นะครับมีมาให้แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะฮะมีมาให้เบาะฝั่งนี้นะสามารถปรับเบาะได้นะครับนี่นะฮะใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับเราตรวจสอบแล้วนะฮะเอ่อเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับนี่ประมาณนี้เอ่อลายไม้นะครับ นะฮะแล้วก็เก๊ะใส่ของเก็บของแอร์แบ็กรู้สึกจะมีให้สองใบนะครับนี่นะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างนะฮะก็จะประมาณนี้นะมี cruise control ไหมผมว่าไม่มีนะไม่มี cruise control นะครับตัวนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่นะครับกระจกมองหลังนะฮะคันนี้ได้เป็นตัวเดิมๆนะครับนี่นะเป็นการโยกแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใส่ตัวกระจกตัวใหม่มาให้นะฮะน่าจะเดี๋ยวทดสอบอีกทีนะว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ไฟนะฮะโอ้โหใส่เป็นสีสีขาวมาให้แล้วนะนะครับนะฮะแผงประตูแผงบังแดดนะครับมีกระจกให้มีไฟให้แผงบังแดดฝั่งนี้มีกระจกให้มีไฟให้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่แล้วก็ที่ใส่ของตรงนี้มันเลื่อนได้นะพี่นะนะครับปุ๊บ แล้วก็เลื่อนเป็นที่พักแขนเท้าแขนได้นะฮะก็ถือว่าให้มา ตามปกติตามฟังก์ชันของการใช้งานของตัว Camry อยู่แล้วนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้น่าใช้อยู่นะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้นะฮะเบาะด้านหลังหุ้มมาใหม่เหมือนกัน นี่ที่ดูสภาพถ้าไม่ซีเรียสนะฮะไม่ซีเรียสความเดิมของมันนะนะครับผมว่าเอาไปใช้งานเนี่ยคุ้มนะคันนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือพี่จะไปหุ้มใหม่ก็ได้นะนะครับแอร์หลังมีมาให้พรม diamond cut นะครับเต็มพื้นที่พี่นะกับอะไรขึ้นลงนะครับ scuff plate สวยกิ๊บคันนี้นะครับแผงประตูด้านหลังนะฮะจุดเอ่อ กระจกขึ้นลงนะฮะเป็นออโต้ด้วยนะครับตรงนี้มีที่เขี่ยบุหรี่ นะครับหรือว่าที่ใส่ของที่เก็บของที่วางแก้วนะฮะมีมาให้แผงประตูสวยซีลกาวเต็มทั้งฝารู้สึกเจ้าของเดิมใส่ตัวนี้มาด้วยนี่นะ เขาเรียกว่ายางกันเสียงนะฮะซับเสียงแล้วกันนะยางซับเสียงนี่นะใส่มาให้ด้วยนะก็ลดเสียงไว้ได้เยอะเลยยางเป็นขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมดูอีกที ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะ <laughs> หาไม่เจอ อ่านี่นะสองศูนย์ห้าห้าสิบห้าสิบหกนะพี่นะขอบสิบหกนิ้วนะครับไม่ใช่สิบเจ็ดนิ้วนะนะครับตามสเปคเดิมนะครับเดี๋ยวเก็บพวกนี้ให้นะครับเดี๋ยวเก็บให้ด้วยนะสำหรับล้อแม็กนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะพี่นะคันนี้นะครับซื้อสดไม่มีแวต นี่หลังคาสวยไม่มีบุบไม่มีลูกยิ้มนะฮะสภาพสวยเดิมเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู อ่ะ ผมอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปจอดในพื้นที่ที่แบบสวยหรูนะ นะครับ อาจจะไฟไม่ถึงนะแสงอาจแสงอาจจะไม่ถึงนะฮะหรือว่าเสียงอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ด้านหลังที่ดู ไฟท้ายนะติดปกตินะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดแล้วก็เจ้าของเดิมใส่กล้องมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาอีกทีนึง เปิดฝาท้ายดู อันนี้ยางอะไหล่เป็น ล้อกระทะนะฮะไม่ใช่ล้อแม็กนะ นะครับนี่ด้านหลังไฟท้ายติดทุกดวงนะครับ นะฮะปึ๊บ ฝาท้ายเดิมนะฮะ นี่แล้วก็ซีลกาวเดินหน้าฝานะครับ นะโอ้โหจิ๊บจริงๆคันนี้ หาอยู่ให้ไวแล้วกันนะพี่นะนะครับ หาอยู่ให้ไวเลยพี่ นะฮะสภาพท้ายเดิมนะครับแล้วก็สีรองพื้นเดิม นะรังน้องรังน้ำเดิมภายในห้องโดยสารนะครับ นะเอ่อจุดขึ้นลงจุดพักของปึ๊บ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  นะฮะแล้วก็ล้อไหลนี่ เป็นล้อกระทะนะนะครับ สวยกิ๊บสภาพเดิมเอ่อแม่แรงมะขันล้อแม่ขันแม่แรงนะครับหูลากมีมาให้ครบถ้วน ตรงนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับไร้ฝ้าไม่มีขาด นี่ นะครับโอ้โหด้านหลัง เดิมจริงๆพี่คันนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ นะฮะประหยัดไปอีก แผงประตูฝั่งนี้ โอ้โห พี่ดูสภาพจุดขึ้นลงจุดพักของ นี่จุดขึ้นลง scuff plate นะครับ เบาะนะฮะใครอขอคนรับได้นะสภาพนี้นะ <laughs> นะครับเจ้าของเดิมแต่คือหนังเขาก็ดีนะเพียงแต่ว่ามันต่างสีกันแค่นั้นเองนี่พี่ดูสภาพหนังหนังก็ดีนะฮะเย็บดีด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะทุกอย่างเพียงแต่ว่าสีหนังเปลี่ยนแค่นั้นเองนะฮะผลิตนะฮะ January นะครับมกราคมปีสองพันสิบสามนะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่องนะครับ หนึ่ง เอ แซด นะนะครับ นี่ scuff plate กับบันไดนะนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห สุดจริงๆนะฮะจุดขึ้นจุดเอ่อเชื่อมต่อนะครับหลังคาไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มพี่ นะไฟเลี้ยวจกมองข้างครับ นะหาอยู่ให้ไวแล้วกันไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ daytime รู้สึกยังไม่มีนะ นะครับ daytime ไม่แน่ใจว่า เอ่อตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะไฟหรี่นะครับ daytime จะไม่มีนะไฟตรงกลางเป็นไฟสูงไฟปกติจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟขอทางด้านล่างไฟปลอดไลท์นะครับห้าสี่แปดหกหนึ่งกพห้าสี่แปดหกดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่อง หนึ่ง เอ แซด นะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะตัวนี้เนี่ยเอ่อเครื่องยนต์นี่มาจากสมัยรุ่นที่เป็นปีสิบ หนึ่งศูนย์ปีหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งสองนะฮะจริงๆตัวนี้ใช้กันตั้งแต่ตัว Camry โฉมปีศูนย์สาม ศูนย์สี่กันเลยนะนะครับยาวนานมากเลยพี่นะครับยังทั้งเครื่องนะครับสายพงสายพานนะฮะโอ้โห เงียบนะเฮ้ยผมว่าเงียบว่ะ เงียบเลยพี่อันนี้นะนะครับ เอ่อเบ้าโช้คนะฮะกระโหลกบังโคลนด้านในนะครับโช้คด้านฝาด้านในจุดกระบอกน็อตฝาหน้าไม่ขยับนะซีลกาวเดิมทั้งฝาเอ้ยเดิมฝาหน้าเดิมครับเดิมเลยพี่ นะครับสติ๊กเกอร์อยู่สามดวงหนึ่ง สอง สามนะครับเส้าหลินยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ นะฟิล์มใสยังอยู่ฟิล์มใส นะฮะน็อตไม่ขยับพี่สีรองพื้นเดิมนะครับ นะกระโหลกบังโคลนสวย นะแล้วก็แผงยิงหรีดด้านหน้านะฮะปิดคันบนหม้อน้ำเดิมๆนะถังพักน้ำพี่ไม่มีตะกันของน้ำออกมาเลยนะ นะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะนะครับปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกนะฮะกรองอากาศ นะนี่เข้านี่กรองอากาศแบตเตอรี่ นะครับ อี ซี ยู แผงฟิวส์รีเลย์ นะอยู่ในสภาพปกติพี่พี่ดู โอ้โห สภาพนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะต้องจ้องแจ้งอย่างนี้นะนะครับแล้วก็ ตัวเชิงหนุนกรองความร้อนนะครับแนบแนบแน่นๆนะฮะไม่ตกท้องช้างนะครับนี่เดี๋ยวเช็คสภาพให้ดีนะเดี๋ยวเป็นถ่ายของเหลวให้นะเป็นถ่ายของเหลวก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับนะสนใจรุ่นนี้ให้ไวพี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคานี้นะปี สองพันสิบสาม ครับนะโอ้โหสภาพนี้หายากแล้วใครที่ไม่ทันคันก่อนนะฮะสีดำนะครับผมหรือว่าคันก่อนก่อนหน้านั้นนะปี สิบสาม นะครับโฉมนี้ผมว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้อยู่นะนะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะสดมีไม่มีสดผมไม่มีบัตรให้นะครับนะได้ราคานี้เลยพี่นะหรือว่าอยากต่อรองก็โทรกันเข้ามานะครับอ่ะสภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะครับโทรหาผมให้ไวแล้วกันสำหรับคันนี้นะครับ ไว้มานี้นะนะครับลาก่อนแล้วผมสวัสดีครับ